คุณผู้ชมคะในช่วงวิกฤตฝุ่นนะคะ หลายคนที่มองหาเลยก็คือสภาพอากาศที่ดี หรือว่าการที่จะสูดอากาศที่บริสุทธิ์เข้าไปในร่างกายนะคะ เราก็เลยมีเรื่องของห้องปลอดฝุ่นขึ้นมา ซึ่งห้องปลอดฝุ่นต้องบอกเลยนะคะ ว่าเป็นการเพิ่มพื้นที่ปลอดภัยในการที่เราทุกคนจะหายใจเข้าไป แต่ว่าห้องปลอดฝุ่นนี้มีเพียงพอหรือไม่ จัดขึ้นที่ไหนหรือว่าการเข้าไปใช้บริการต้องทำอย่างไรบ้างนั้น วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณโชคชัยเกตุสถิตย์ค่ะ รองหัวหน้ากลุ่มงานพัฒนาอนามัยสิ่งแวดล้อมศูนย์อนามัยที่ 2 พิษณุโลกอยู่กับเราแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผ มนะฮะเรื่องของฝุ่นเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวครับคุณผู้ชมแต่ว่าห้องปลอดฝุ่นผมเชื่อว่าหลายๆคนเองยังไม่ทราบว่าห้องปลอดฝุ่นเนี่ยมันไปอยู่ที่ไหนหรือว่าช่วยในเรื่องอะไรกันบ้างแต่ถามคุณโชคชัยก่อนเลยจังหวัดพิษณุโลกของเราครับที่เราทำห้องปลอดฝุ่นขึ้นมาตอนนี้ตัวเลขเป็นยังไงบ้างครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ห้องปลอดฝุ่นของพิษณุโลกตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 1,300 ห้องครับ
ถือว่าเยอะมากนะ
อืม
ครับ
ค่ะ
แล้วถ้า5จังหวัดนะฮะเป็นตัวเลขภาพรวม
ถ้า 5 จังหวัดของภาคเหนือตอนล่างนะครับก็จะมีอยู่ที่ประมาณ
ครับ
4,000 ห้องครับ
ผมขอถามหน่อย5จังหวัดนี้มีจังหวัดอะไรบ้าง
ครับ ก็มีจังหวัดเริ่มที่พิษณุโลกเลย
ครับ
ค่ะ
นะครับพิษณุโลกอุตรดิตถ์
ครับ
ตากสุโขทัยแล้วก็เพชรบูรณ์ครับ
อืม
อันนี้เป็นเขตจังหวัดที่ทางศูนย์อนามัยที่ 2 เราดูแลอยู่
ใช่ครับเป็น
รวมแล้วคือ 4,000 กว่าห้อง
ประมาณ 4,000 กว่าห้องครับ
เยอะเนาะอืม
ห้องที่บอกนี้ 4,000 กว่าห้องในพื้นที่ 5 จังหวัดส่วนใหญ่จะอยู่ที่ไหนอะคะ
ส่วนใหญ่เราก็จะเริ่ม แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเราจะอยู่ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กครับ
ค่ะ
แล้วเราก็ขยายผลไปที่โรงเรียนครับแล้วก็สถานบริการสาธารณสุขครับไม่ว่าจะเป็นรพสตหรือว่าในโรงพยาบาลชุมชนครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็จะอยู่ในสถานที่เหล่านี้แล้วก็ตอนนี้กำลังจะมี
อื ม
การขยายผลไปยังร้านอาหารครับ
ครับ
อืม ค่ะ คือจุดเริ่มต้นของการที่เราจะมีห้องปลอดฝุ่นขึ้นมาแน่นอนว่าด้วยวิกฤตของฝุ่น
อืม
PM 2.5 เราต้องมีการประเมินไหมคะว่าในพื้นที่นั้นต้องมีค่าฝุ่นเกินค่ามาตรฐานจำนวนเท่าไหร่ยังไงถึงจะสร้างห้องปลอดฝุ่นขึ้นมาได้
อืม
ใช่ครับก็แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเราเริ่มที่ภาคเหนือครับ
ค่ะ
ห้องปลอดฝุ่นเราเริ่มตั้งแต่ปี 65 ครับ
ค่ะ
ในภาคเหนือทั้งหมด 30 แห่งใน
ครับ
อืม
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กครับ
ค่ะ
30 แห่งแล้วก็ทำเป็นต้นแบบ
อืม
แล้วก็ประเมินค่าว่าภาคเหนือรวมทั้งภาคเหนือตอนล่างของพิษณุโลกแล้วก็เขตภาคเหนือตอนล่างทั้งหมดเนี่ยมันจะมีค่าฝุ่นเฉลี่ยนะครับในรอบในทั้งปีอะครับ
อืม
ค่ะ
เกินมาตรฐานเราก็จะมีในเรื่องของการพยายามที่จะพัฒนาให้มีห้องปลอดฝุ่นในพื้นที่
อืม
ครับคุณโชคชัยครับอันนี้ผมต้องถามเลยว่าห้องปลอดฝุ่นเนี่ยที่จริงแล้วมันช่วยเรื่องอะไรกับเราได้บ้างนอกเหนือจากการทำให้เราเนี่ยห่างไกลจากเรื่องของแบบฝุ่น
ครับ
อืม
ควัน PM 2.5 อะไรต่างๆนานามันช่วยอะไรเราได้บ้างครับ
ก็คือเป้าหมายของเราก็คือเราต้องการให้กลุ่มเสี่ยงนะครับให้อยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัย
อืม
ค่ะ
ครับ
นะครับเพราะว่าเราศึกษาแล้วพบว่า ภายในอาคารอย่างภายในห้องเนี้ยครับในกิจวัตรประจำวันเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยเราจะพบว่าค่า
ครับ
PM 2.5 ในอาคารเนี่ยมีค่าเท่ากับข้างนอกเลย
อือฮึ ครับ
อืม
นะครับก็มันก็จะเหมือนกับว่าเราไม่ได้พักผ่อนอยู่ในอาคารไม่ได้อยู่ในสถานที่ในอาคารที่ปลอดภัยเหมือนกับ
ค่ะ
ครับ
ว่าเราไปนอนอยู่กลางสนามอยู่กลาง
อ๋
อ๋อ
แจ้งได้รับ PM 2.5 กลางแจ้งเลยใช่ครับ
อ มันน่ากลัวเนาะ
ค่ะ
กลุ่มเสี่ยงมีอะไรบ้างครับมีคนกลุ่มไหนบ้าง
อืม
ครับ
อะไรยังไง
กลุ่มเสี่ยงก็จะมีเด็ก0-6 ปีครับ
ค่ะ
อ๋อมี
ซึ่งร่างกายเขาเนี่ยยังเจริญเติบโตได้ไม่เต็มที่ครับ
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของการหายใจเขาก็จะหายใจเร็วกว่าผู้ใหญ่ครับ
อ
ค่ะ
อันนี้ก็เลื
ม
ยเป็นกลุ่มเสี่ยงที่เราเริ่มใน
ศูนย์เด็กเล็ก
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กครับ
ค่ะ
แล้วก็อย่างเด็กเล็กเนี่ยเขาก็จะไม่แนะนำให้ใส่แมสใน
อืม
ครับ
เด็กที่อายุต่ำกว่า2ปี
อ
ค่ะ
เพราะว่ามันืจะมีเรื่องของระบบการหายใจของเขา
ม
อืม
ครับ
เราก็เลยจะทำยังไงให้เขาอยู่ในสถานที่ที่ปลอดภัยปราศจากฝุ่น PM 2.5 โดยที่อาจจะไม่ต้องใส่แมสเพราะว่าเราไม่แนะนำให้ใส่แมสก็เลยมาพัฒนาเรื่องของห้องปลอดฝุ่นครับ
ครับ
ค่ะก็คือกลุ่มเด็กเล็กเป็นสำคัญการที่จะเข้าไปใช้บริการหรือว่าขออยากที่จะเข้าไปให้บุตรหลานได้อยู่ในห้องที่ปลอดฝุ่นมีเงื่อนไขในการขอใช้บริการไหมคะท่านรอง
อืม
ไม่มีครับก็อย่างในสถานบริการสาธารณสุขเนี่ยครับถ้าเกิดเราไปใช้บริการในสถานบริการสาธารณสุขโรงพยาบาลสถานีอนามัยถ้าในช่วงที่ฝุ่นสูงเนี่ยครับ
อืม
เราก็ขอเข้าใช้ได้เลยครับ
อ๋อ
อย่างถ้าในร้านอาหารเนี่ยเรากำลังขยายผลในร้านอาหารให้เข้าร่วมมาเป็นร้านอาหารปลอดฝุ่นครับ
ค่ะ อืม
ครับ
ก็ถ้าเราไปทานอาหารอะไรเงี้ยแล้วเห็นป้ายว่าเป็นห้องปลอดฝุ่นเราก็ไปใช้บริการได้เลย
อืม โอ้อันนี้ดีมาก
อืม
ครับ
นะมันถือว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนสามารถที่จะเลือกได้
ค่ะ คือ
ว่าเราอยากเอาตัวเองไปอยู่ที่ไหน่อืม
ใช กลไกสำคัญในการที่จะทำให้พื้นที่นั้นหรือห้องนั้นเนี่ยปลอดฝุ่นมันมีกลไกอะไรที่ซับซ้อนไหมถ้าเกิดเราอยากให้บ้านเราอ่ะมีห้องสักห้องหนึ่งเป็นห้องปลอดฝุ่นเราทำได้ไหมคะท่านรอง
อืม
ก็ง่ายที่สุดเลยครับคือเราก็ต้องดูแลสภาพแวดล้อม
อืม
ลดในแหล่งของแหล่งสะสมฝุ่นครับ
ค่ะ
อย่างภายในบ้านที่เราเจอส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของอาจจะมีเครื่องปรับอากาศแต่ว่า
ครับ
อืม
เราไม่ได้มีการทำความสะอาด
ค่ะ
อืม
เนี่ยครับหรือว่าในสถานที่ที่เราไปอย่างในศูนย์เด็กเล็กเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีแหล่งสะสมฝุ่นว่าจะเป็นเอกสารเป็นหนังสืออะไรเงี้ยครับหรือกิจกรรมที่ทำให้เกิดฝุ่นไม่ว่าจะเป็นการจุดธูป
ครับ
อืม
ไหว้พระหรือการสูบ
ครับ
ค่ะ
บุหรี่ภายในบ้านเนี่ยก็จะเป็นแหล่งสะสมฝุ่นครับ
อืม เพราะฉะนั้นครับคุณผู้ชมสิ่งเหล่านี้คือความรู้ทั้งหมดเลยและเขามีเรื่องเกี่ยวกับนี่เลยของที่จะทำให้เราเนี่ยเป็นคู่มือ่
ใช
เล็กๆที่เราสามารถติดตัวได้เลยอ่ะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นพัดอันเนี้ยผมมองว่ามันเป็นความรู้มากๆเขาจะบอกถึงผลกระทบต่อสุขภาพครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นตาผิวแห้งจมูกปอดหัวใจสมองอันนี้คือเรามีแนวคิดยังไงเราถึงทำสิ่งนี้ขึ้นมา
คลายร้อนได้ด้วยนะ <laughs> ค่ะ อืม ค่ะ
ก็อันนี้ก็คือเราก็จะเทียบกับค่าฝุ่น PM 2.5 นะครับ
ครับผม
ค่ะ
ว่าเป็นสีให้ดูได้ง่ายๆครับอย่างในเรื่องของประชาชนทั่วไปเนี่ยเราเห็นว่าเป็นถ้าค่าฝุ่นที่เราดูตามแอปพลิเคชันหรือ
อืม ครับ
ค่ะ
ว่าตามข่าวเนี่ยเป็นสีส้มสีแดงเนี่ยเราก็ควรจะลดกิจกรรมกลางแจ้งการออกนอกบ้านหรือถ้า
อืม
อืม
ค่ะ
จำเป็นต้องออกก็คือก็ต้องสวมหน้ากากอนามัยหรือว่า
ครับ
N95 แต่ถ้าเป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ยความเข้มข้นก็จะเพิ่มมากขึ้นมาหน่อยก็คือ
อืม
อืม
เป็นระดับสีเหลืองหรือสีส้มเนี่ยก็จะต้องดูแลสุขภาพลดกิจกรรมกลางแจ้งในกลุ่มเสี่ยงในเด็กเล็กเนี่ยก็ต้องลดกิจกรรมกลางแจ้งแล้วครับ
ครับ ผมว่าที่จริงเด็กๆน่าจะอยากได้
ใช
ครับ
คุณครูเอง่ก็น่าจะอยากได้อืม
มีข้อมูลไว้ครบเลยรวมไปถึงช่องทางแอปพลิเคชันต่างๆนะคะที่สามารถที่จะสแกนเข้าไปเช็คสภาพอากาศรายวันได้ด้วย อย่างที่ท่านรองบอกไปเมื่อสักครู่นี้แล้วจริงๆแล้วเราสามารถก็ทำให้บ้านของเราเนี่ยกลายเป็นห้องหรือว่าเป็นบ้านที่ปลอดฝุ่นได้ด้วยเหมือนกัน
อืม ครับ ใช่แล้วสุดท้ายครับเดี๋ยวให้ฝากไปสักนิดนึงว่าใครที่อยากได้ข้อมูลดีๆหรือว่าอยากได้เนี่ยสื่อประชาสัมพันธ์แบบนี้ติดต่อไปได้ยังไงบ้างหรือว่าให้ทุกคนดูแลสุขภาพยังไงเชิญเลยครับ
ค่ะ อืม
ครับก็สำหรับการประชาสัมพันธ์ก็สามารถดูเข้าใน เว็บไซต์หรือว่าทาง Facebook ของศูนย์อนามัยที่ 2 พิษณุโลกก็ได้ครับ
ครับ
แล้วก็การดูแลสุขภาพก็คือช่วงนี้ช่วงที่ PM 2.5 สูงก็อยากจะให้ ตรวจเช็ค PM 2.5 ก่อนออกจากบ้านทุกครั้งครับแล้วก็ถ้าอยู่ในค่าที่เป็นสีส้มสีแดงก็ลดกิจกรรมกลางแจ้งลดกิจกรรมออกนอกบ้านครับถ้าเป็นกลุ่มเสี่ยงก็ถ้าเป็นสีเหลืองก็
ครับ ครับ อือฮึ ครับ
ลดกิจกรรมกลางแจ้งครับ
ครับผมขอบคุณมากเลยครับวันนี้ที่มา
ครับ
ขอบคุณ
ร่วมพูด
ขอบคุณ
ค่
คุยกันนะครับใน
ครับขอบคุณครับ
ะ
ช่วงคุยเคลียร์ครับคุณผู้ชม